สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้ก็พามาชมบอนสีสวยๆหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ อยู่ในสวนก็ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามไว้ก่อนได้เลยนะคะ สนใจพันธุ์ไหนโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ จะมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ใครสะดวกปลายทางหรือว่าโอนก็แจ้งหนูได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ไกรทองประเสริฐนะคะ ฟอร์มนี้จะอยู่ที่ต้นละให้ไป 70 บาทนะคะ อันนี้เป็นบอนใบกลมนะคะ ฉัตรทินกรนะคะ ก็จะอยู่กับโอ้ อันนี้อยู่กับเพชรเจ็ดสีเลยค่ะ สวยมาก ด่างด้วยนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 140 นะคะ คุ้มมาก อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ กระดูกดำแล้วก็อันนี้เป็นลิ้นมังกรไฟสีแดงเงานะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 120 นะคะ ลิ้นมังกรไฟเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยๆนะคะ อันนี้จะเป็นจันฉายนะคะ ต้นละ 90 บาท มีหน่อแล้วด้วยนะคะ จันฉายเขาจะเป็นไม้โทนชมพูขาวแล้วก็ไล่ขอบเขียวนะคะ ใบไทย อันนี้เป็นเทราปตีค่ะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 100 บาทนะคะ สวยมากเป็นไม้ใบยาวนะคะ อันนี้เริ่มเปิดด่างมาให้เห็นแล้วนะคะ อันนี้ตาละแม่จันทาค่ะ ขออยู่ที่ 100 บาท สีหวานมากนะคะตาละแม่จันทาจะหายากนะคะ ขอบใบจะเป็นออกเขียวนะคะนี่ได้ 2 สายพันธุ์นะคะ ได้ทองประกายแสดอีกต้นหนึ่งต้นนี้นะคะ แทงมาใหม่ อันนี้จะเป็นรัตนบุรีหรือว่าพญาไกรสอนสิงหราชนะคะ แพ็คคู่ไปเลยนะคะอันนี้เดี๋ยวจะใบใหญ่นะคะ ให้ไป 100 บาทนะคะ นาลีบูรพาค่ะ ต้นนี้ขออยู่ที่ให้ไปต้นละ 100 นะคะ อันนี้กอใหญ่มากค่ะ คุ้มมากนะคะ อันนี้คือหน้าขนดหางนะคะ ไม้เก่านี่มาเป็นกอเลย กอนี้ขออยู่ที่ 120 บาทนะคะ หน้าขนดหางนะคะ สวยมากนะคะ ไม้เก่าอันนี้เม็ดทั่วใบเลยเสน่ห์ดารานะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 100 บาทนะคะ ได้ 3 ต้นด้วยกันเลยค่ะ ในกระถางนี้นะคะ เปิดด่างมาด้วยเสน่ห์ดารา อันนี้พรหมฤาษีค่ะกับลูกไม้นะคะพรหมฤาษีก็คือไม้ป้าย แล้วก็ลูกไม้ก็คือหน้าออกส้มๆแดงๆแบบนี้นะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่ให้ไป 90 นะคะ มีหลายต้นด้วยค่ะในกระถางคุ้มมาก อันนี้ได้บัวแก้วค่ะใบกลมนะคะกลมหมองเลย แล้วก็อันนี้เป็นภูพิงนะคะ แพ็คคู่ค่ะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 80 นะคะ มนสวรรค์ค่ะใบใหญ่ ๆ เลยมาพร้อมหน่อนะคะ ต้นนี้ให้ไปอยู่ที่ 80 นะคะสุมาอี้ค่ะต้นนี้มีหน่อแล้วด้วย เริ่มกัดสีนะคะ ให้ไปอยู่ที่ 120 บาทนะคะ ฟอร์มกอเลย อันนี้คุ้มมากนะคะ กันหาชาลี ในกระถางนี้มี 3 ต้นด้วยกันเขาเป็นไม้หัวนะคะนี่นะคะ อันนี้ขออยู่ที่ 130 บาทนะคะ กันหาชาลีนะคะ เอาไปทำกอได้เลย อันนี้เป็นไก่ฟ้าพญาลอกับพันดาวนะคะนี่อันนี้ให้ไป 100 บาทนะคะ ใบจะน้อยหน่อยแต่เป็นไม้หัวค่ะทนนะคะ หลวงปู่อ่ำนะคะ ใบยาวแล้วก็เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ อันนี้จะกัดออกโทนชมพูขาวเขียวนะคะ ต้นนี้นะคะสองต้นในกระถางเลย ขอดูที่ 100 บาท หลวงปู่อ่ำนะคะ อันนี้ได้ม้าเฉียวค่ะ ใบผิวสวยนะคะ ไม่มีมาแบ่งนานเลยม้าเฉียว แล้วก็ได้จันฉายด้วยนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ 80 บาทนะคะแพ็คคู่ อันนี้ก็สวยค่ะ เป็นสุมาอี้อยู่กับริบบิ้นนะคะ ม้วนจนใบกลมเลยนะคะ ใบห่อเลย อันนี้ขออยู่ที่ 150 นะคะ ริบบิ้นจะเป็นไม้ฟอร์มสวยนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็ลายสวย ที่หนูลงให้ดูนะคะต้นนี้ก็เป็นไม้เก่าเหมือนกันนี่อันนี้ลูกไม้ผสมพรพระร่วงนะคะต้นนี้ก็จะอยู่ที่ 120 นะคะ อันนี้แสงประภัสสรค่ะ ขอ 100 บาทนะคะ มีชมพูทวีปด้วย มีเหลืองวันชนะด้วยค่ะ 3 สายพันธุ์เลย อันนี้เป็นเศรษฐีสุพรรณกับหนุมานหาวนะคะ หาวเดี๋ยวมีจุดแดงขึ้น อันนี้ให้ไป 100 บาทค่ะอันนี้เป็นหนุมานเชิญธงนะคะ เชิญธงพื้นกัดชมพู อันนี้เป็นพันดาวนะคะ คู่นี้ขออยู่ที่ 100 บาทนะคะ อันนี้คุ้มมากได้สบายนางฟ้านะคะ สีออกชมพู หลายต้นด้วยค่ะในกระถางแล้วก็ได้อันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เป็นบอนใบกลมใบแข็งโทนน้ำตาลเม็ดออกมีเม็ดด้วยนะคะเนี่ยเม็ดกับน้ำตาลดำๆนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ 150 หลายต้นคุ้มมากค่ะอันนี้ รามสูรค่ะ4ต้นด้วยกันเลยในกระถางนี้ อันนี้ขอ 100 บาทนะคะ กัดสีแล้วด้วย นี่นะคะ อันนี้เดือนสิงหานะคะ กับหางหงโบราณเอ้ยอันนี้หางหงด่างนะคะ อันนี้ให้ไป 100 บาทนะอันนี้เป็นองค์หญิงท้อฝันนะคะ อันนี้เป็นไม้เหลืองนี่ชื่อว่าเหลืองอลังการนะคะ กับองค์หญิงท้อฝัน อันนี้ให้ไป 100 บาทนะอันนี้เป็นพระเจ้าตากนะคะต้นนี้ขอ 80 นะคะ พระเจ้าตากจะทรงไม่สูงค่ะใบแข็ง มาเป็นกอเลยค่ะ ยักษ์ตีเมฆอันนี้ให้ไป 100 บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นฟอร์มกอเหมือนกันใบยาว อันนี้ตกพุ่มสวยเป็นยักษ์การุณราชนะคะ อันนี้ให้ไป 100 บาทนะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นนพเก้านะคะ ด่างสวยๆนะคะ อันนี้ใบผิวๆด้วยด่างด้วย แล้วอันนี้มีไก่ทองมาอีกหนึ่งต้น อันนี้ขออยู่ที่ 140 บาทนะคะ คุ้มมากสวย อันนี้แหลมทองค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมะปรางทองนะคะ คู่นี้แพ็คอยู่ที่ 120 นะคะ อันนี้จะเป็นรวยล้นฟ้านะคะ สีแจ่มมาก แล้วก็อันนี้เป็นนารีแช่มช้อยนะคะ แพ็คคู่อันนี้ขออยู่ที่ 90 นะคะ อันนี้ไผ่แท้ค่ะ โทนออก ดำแดงนะคะเนี่ยค่ะเหลือบๆหน่อย นี่ สวยมากแล้วก็มีไก่เจ้าเล่ห์อีกหนึ่งค่ะ ในกระถางนี้เลย อันนี้ขออยู่ที่ 70 นะคะ อันนี้ไผ่ด่างหนูจำชื่อไม่ได้นะคะ ด่างสวยเนี่ยค่ะ ด่างป้ายสวยเลย แล้วก็จะมีสีออกแดงๆ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ แดงน้ำตาลกระดูกชัด อันนี้ขออยู่ที่ 90 นะคะ อันนี้คุ้มมาก อันนี้เป็นเหลืองส้มค่ะ แล้วมีเม็ดด้วยนะคะ กระดูกชัด อันนี้เป็นไก่ตัวงามนะคะ แพ็คคู่อยู่ในกระถางเดียวกันเลย อันนี้ขออยู่ที่ 160 บาทนะคะ อันนี้เป็นมนกิตติยานะคะ ใบยาวสวยมาก แล้วก็จะมีหนุมานจองถนนนะคะ มีอันนี้เป็นเท้ามหาพลนะคะป้ายด้วย อันนี้ขอ 100 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ ที่เป็นสีชมพูกัดนะคะ อันนี้ตอนเด็กๆก็จะออกเขียว อันนี้เริ่มกัดแล้วนะคะ ฟอร์ม 2 ต้นคู่ค่ะ ในกระถางน่าจะเป็น 5 นิ้วหรือ 5.5 นะคะ อันนี้หนูขออยู่ที่กระถางละ 200 บาทนะคะ อันนี้น่าจะเป็นบันดาลทรัพย์แผง นี่ค่ะ สวยมากมีหน่อนะคะ ต้นนี้ลายสวย อันนี้ขออยู่ที่ 100 บาทนะคะ อันนี้ก็สวย อันนี้จังหวัดนะคะ ราชบุรี คังจินดานะคะอันนี้ไม่ได้พามาชมนานเลยมีหน่อแล้วค่ะ ต้นนี้ขอ 60 นะคะ เป็นไม้ที่ใบเล็กๆ ฟอร์มเตี้ยๆ พุ่มๆ นะคะอันนี้ นางสุชาดานะคะ ก็จะมีแบ่งอีกนะคะ ต้นละ 80 บาทนะคะ เปอะสวยมาก อันนี้อยู่ในตับพุทธประวัตินะคะ ต่อไปอันนี้เป็นพญามัจจุราชนะคะ ใบแข็งมากๆนะคะ ต้นนี้ก็จะออกเข้มๆเลยทนนะคะ ขออยู่ที่ 80 นะคะพระยามัจจุราชนะคะ หน้าใบอาจจะเปื้อนนิดนึงช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะคะ แต่ถ้าใบสะอาดนี่คือเงามากเลย อันนี้เป็นหมอจินดาค่ะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 100 บาทนะคะ ใบน่ารักมากนะคะ นี่เหมือนรูปหัวใจเลยกัดสีชมพู อันนี้ดารานพรัตน์นะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ต้นละ 70 นะคะ ดาราก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะ อันนี้จะเป็นพันดาวนะคะ ต้นนี้ให้ไปอยู่ที่ 90 นะคะ เม็ดเยอะๆถี่ๆเลยพันดาว อันนี้นายทองเหม็นค่ะ ไซส์นี้จะอยู่ที่ 120 บาทนะคะ นายทองเหม็น แล้วก็จะมีไซส์ย่อมกว่านี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 60 นะคะ จะมี 2 ไซส์แบ่งนะคะ ไซส์นี้เหลือต้นเดียวนะคะ ไซส์ 120 มุกดาหารเป็นตับจังหวัดไม้ป้ายค่ะ อันนี้เป็นราตรีประดับดาวใบใหญ่มากนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 130 บาทนะคะ ต้นแบบใบเบ้อเร่อเลยนะคะ แก่ตัวแล้วนะคะ ราตรีประดับดาว อันนี้เป็นมณีล้อมเพชรนะคะ ต้นนี้มีป้ายครึ่งใบด้วย ขออยู่ที่ อันนี้ขอ 90 นะคะ อันนี้เป็นประชานะคะ ประชาไม้เก่าค่ะ สีชมพูเส้นขาวนะคะ อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ 70 นะคะ อันนี้ปราสาททองค่ะ ใบเดียวแต่กัดสวยมาก อันนี้เป็นไม้หัวค่ะ ใบจะไม่ดก อันนี้ขออยู่ที่ 90 นะคะ อันนี้เป็นพญามนนะคะหน้าแจ่มมากเม็ดชมพูค่ะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นนี้ขอ 80 นะคะ อันนี้พญาสุรเสนนะคะ แพ็คคู่ในกระถาง 2 ต้นเลย เป็นไม้หัวค่ะ ใบยาวสวยนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 70 นะคะ อันนี้เป็นสีกาญจนาหน้าทองนะคะ เหมือนจะมีหน่อมาค่ะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 160 บาทนะคะ สวยมากนะคะหน้าสวย เป็นเจน2นั่นเองนะคะ หลวงปู่ขาวนะคะ หลวงปู่ขาวอันนี้สามารถกัดขาวได้ทั้งใบเลยนะคะ หัวใบเป็นสีชมพู อันนี้ให้ไปต้นละ 50 นะคะ อันนี้เป็นม่วงมหาการนะคะ กับไก่ทองนะคะ คู่นี้ขออยู่ที่ 100 บาทนะคะ เป็น ไม้ที่กัดสีสวยทั้งคู่ อันนี้ออกม่วงเข้มแล้วก็อันนี้กัดแดงนะคะ ภูพิงนะคะ อันนี้สีหวานมาก อันนี้ขอต้นนี้ให้ไป 90 นะคะ ภูพิง เป็นไม้เก่านะคะ ใบแข็งก้านแข็ง อันนี้เป็นงามวงวานนะคะ แบบไม่ด่างแล้วก็มีอันนี้ค่ะ นี่เป็นไม้ด่างมีหูใต้ใบด้วยนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 100 บาท อันนี้ไก่อมรินทร์ค่ะ อยู่กับใบไผ่นะคะ ใบไผ่อันนี้แปลกมากเลย นี่อันนี้มีสองใบนะคะ ในก้านเดียว ใครสนใจนะคะ ต้นนี้ไก่อมรินทร์ขออยู่ที่ 100 นะคะ อันนี้ลูกไม้ค่ะ อันนี้ขออยู่ที่ 120 นะคะ นี่สวยมากโทนเข้มๆนะคะ อันนี้เป็นแพ็คคู่ค่ะ เป็นไม้เลิฟนะคะ ไม้เลิฟชั้นใบสวยนะคะ นี่พอฟอร์มใบประกวดฟอร์มกอธรรมชาติสวยมากนะคะ อันนี้เป็นโทนชมพู แล้วก็อันนี้มีที่คำพรด้วยนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่ 80 นะคะ แพ็คคู่ค่ะ ที่คำพรก็สีสวยนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นมะปรางทองนะคะ ใบแข็งแล้วก็โทนเข้ม อยู่กับไม้ขาวเขียวต้นนี้นะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 100 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นไก่แก้วมาลายทองค่ะสองหน่อนะคะ ในกระถางนี้ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 100 บาทนะคะ ไก่แก้วมาลายทอง อันนี้สีหวานๆนะคะ เป็นนางมนโทค่ะ นางมนโทเขาจะใบผิวนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 120 นะคะ นางมนโท อันนี้ได้ 2 ต้นด้วย แล้วก็จะมีใบไผ่มาอีก 1 ต้นนะคะ ในกระถางนี้นะคะ อันนี้เป็นพรหลวงพ่อโตนะคะ จะอยู่ที่ 120 บาท ชมพูกระดูกดำนะคะ อันนี้เป็นเทพอมฤตนะคะ กัดขาว สวยมากเป็นไม้ที่กัดขาวแล้วหัวใบชมพูนะคะ ตอนนี้ก็จะมีต้นลูกแบ่งถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวหนูพาไปชมนะคะ จะมีไซส์ 80 100 นะคะ นี่เลยเริ่มกัดสีแล้วเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนางสวาหะนะคะ กัดสีสวยมาก อันนี้เขาเป็นไม้กัดสีแม่หนุมานนะคะ กัดออกม่วงชมพู ก็ด้านนี้จะเป็นฟ้าสางนะคะ ฟ้าสางจะออกเปอร์เปอร์แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหมอนะคะ หมอปริญญาทั้งหมดเลย เนี่ยค่ะกำลังกัดสีสวยเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือแหลมทองตอนกัดเต็มๆนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ เป็นไม้ที่กัดสีสวยมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทองระยะนะคะ ด้านขวานี่ แล้วก็อันนี้เป็นนางวิชุดานะคะ แพ็คคู่ อันนี้ให้ไป 80 นะคะ วิชุดาออกสีชมพูนะคะ อันนี้เป็นทองพันช่างนะคะ ชื่อของเขาทองพันช่างกัดลายมาแล้วนะคะ อันนี้คนต้นจะเป็นนางรากสดนะคะ อันนี้ให้ไป 80 นะคะสองสายพันธุ์เลย อันนี้เป็น เนี่ยค่ะ ท้าวมโหธรเทวีนะคะอันนี้มโหธรเทวี อันนี้ให้ไปอยู่ที่100 บาท ใบสวยมากนะคะ ถ้าใครชอบแบบสไตล์บอนใบเขาเรียกอะไรใบยาวนะคะ บอนเก่าแบบเนี้ยค่ะ กัดสีสวยนะคะ นารีแช่มช้อยนะคะ กับกระบี่ในร้อยกระบี่ในร้อยจะด่างด้วยนะคะไผ่ด่าง อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 90 บาทนะคะ อันนี้จะเป็น 3 สายพันธุ์มีอันนี้ที่เห็นหน้ากล้องเลยจะเป็นมีซับนะคะ ชื่อดีมากมีซับกระดูกชัดเส้นชัดนะคะ มีลูกไม้ไก่นะคะ แล้วก็มีใบหอกใบไผ่สีเหลือบๆออกแดงด้วยนะคะ1ต้น นะคะ3สายพันธุ์เลย อันนี้ขอ100 บาทนะคะ อันนี้เป็นชมพูทวีปค่ะ อันนี้คือเต็มฟอร์มเขาเลยค่ะ ทั้งกัดทั้งป้าย แล้วก็มีภูพิงอีก1ต้นนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ อันนี้เป็น2ไก่ค่ะในกระถางเดียวกัน อันนี้เป็นไก่มเหสวนนะคะ กัดชมพูกับไก่ฮาวายนะคะ คู่นี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ คุ้มมากได้2ไก่เลย อันนี้คุ้มมากเป็นไก่อัมพันฟอร์มกอนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ ไก่อัมพันนายมั่นปืนยาวนะคะ อันนี้เริ่มกัดสีแล้ว อันนี้ให้ไป80นะคะ